ไอ้ดัก
อย่ายุ่งกับมันเจ้าของมันไม่ได้ฟังหนูหรอก
แม่เมื่อกี้จับไปกัดหางหมายายบน
เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าบ้านเด้อ
ทำแต่มันแบบนี้เหรอลูกเหมือนแบบมันไปถิ่นเขาไงเขาก็เลยจัดการ
หนูคงดุนะมันไม่ได้ฟังเราเสียงดุนะหมาน่ะ
อืม ถ้าอยากให้มันเลิกห้าว
ที่ชอบ
นี่ถ้าอยากให้มันเลิกกัดกันต้องทำยังไงรู้ไหม ต้องอะไรลูก
ต้องใช้ไม้ฟาด
สาดน้ำ
อ๋อ
ทำไม้ฟาดมันก็ยังตีกันเหมือนเดิม ถ้าสาดน้ำมันก็วิ่งไปวิ่งมันเลยเพราะว่ามันกลัว
ไอ้ไอ้ดักไอ้ดักน่ะไอ้ดักน่ะมันชอบวิ่งไปหนี
น้ำอืม
ใส่น้ำใส่ของแม่ลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มือ
งานทัดปิดแล้ว
ดูมือ
บ่ได้ง้อ
มีซิปพงมาเอากับบ่ไป
อืม
<laughs>
แล้ว อยู่เป็นมาวิน
ลุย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 
มาวินบอกอยู่เป็น
เขาบ่อยู่แล้วลุย ดูมือ
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อมาวินค่ะ น้องชื่อมาวินครับ
มาวินครับถูกครับก่อนถูกครับบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบาย
ดูมือ
<laughs> น้องชื่อมาวินครับ
อืมอีตาทางเทิงวะโชว์กินข้าวเพื่อ <coughs> อยากให้กินของอร่อยด้วยกันค่ะ ถ้าเบิ่งเด้ออันเราสิเว้าว่าสิได้ยากบ่ได้ยากเด้อ รายได้หั้นนะ เพราะว่าเห็นเขาเว้าหลายคนอยู่ว่า มันเกิดแล้ว0.01
อืม
อืม
เราก็มาได้ตอนนี้ล่ะ
อืม
ตอนเที่ยง TikTok กัน เราลง TikTok เที่ยงหลานขับมาจากเกาหลีนะ ฝากเขามามาคนเดียวพ่อแม่มาบ่ได้
ลุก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 
อืม
ถ้ามาก็คือออกจากงานเลยไง
ลุกลุก ยืน
ก็เลยได้มาคนเดียว ฝากเขามา
ยืน
อยู่แต่เกาหลีนอกฟุ้งเฟือง
อืม เอ๊ะก็บ่เห็นวิน
บ่เห็นเราอยู่แค่นี้
ตบมือ
ตบมือแปะๆก่อนเร็วๆ
Clap your hand.
จบ
เก่งมาก
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ก่อน บ๊ายบายพี่เขาลูกเก่งมาก
ยังไม่อิ่มเหรอ บ๊าบา บ๊าบาบุญบุญ บ๊าบาบุญบุญ บ๊ายบายบุญบุญ <laughs>
โอ้ ไปไป
บ้านทำมีรถแห่หมดแล้วนะ เขาแห่สงกรานต์
14วันที่ 2ของสงกรานต์